ซึ่งในวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรวรันพัฒน์อรุณเริกนะคะซึ่งท่านมีความเชี่ยวชาญวิทยาการภูมิคุ้มกันและโรคติดเชื้อนะคะจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ลูมิเนสค่ะก็เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะคะก็ชื่อรองศาสตราจารย์ดรวรันพัฒน์อรุนเริกนะคะสอนอยู่คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยค่ะ เทคโนโลยีสเต็มเซลล์กลด์แฟกเตอร์เทคโนโลยีนะคะก็เป็นเทคโนโลยีที่เอา uh, คุณสมบัติของสเต็มเซลล์นะคะซึ่งมีศักยภาพที่สูงสุดของ uh, เราศ uh, ักยภาพสูงสุดณขณะน,นี้นะคะเป็นเซลล์ที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์หรืออวัยวะต่างๆได้อย่างง่ายๆนะคะหรือแม้กระทั่งมันจะรู้ว่าเ,เวลาอยู่ตรงอวัยวะตรงนั้นเนี่ยมันจะซ่อมแซมอวัยวะตรงนั้นเป็นอย่างไรนะคะหรือ เซลล์บกพ้องหรือว่วาบกพ้องเนี่ยก็จะซ่อมแซมหรือ,อเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นนะคะเวลาทาที่ผิวหน้าเนี่ยเนื่องจากมันเป็นโกลด์แฟกเตอร์นะมีอินเตอร์ลูคินไซโตไคน์ต่างๆเนี่ยสารพวกนี้นะคะเวลาซึมเข้าสู่ผิวหนังของเราเนี่ย สารพวกนี้เข้าไปปั๊บมันก็จะเจอสเต็มเซลล์ที่อยู่ใต้ผิวหนังของเรานะคะแล้วเต็มเซลล์เหล่านี้มันจะรู้ว่ามันจะสามารถที่จะซ่อมแซมอวัยวะหรือเซลล์ตรงนั้นเนี่ยให้ดีขึ้นอย่างไรสมมุติผิวหน้าเรามันการผลิตเม็ดสีผิดปกติทําให้เกิดฝ้านะคะมันก็จะไปแก้แกแกไขตรงนั้น,นกลไกของของ,ของเซลล์ตามธรรมชาติเลยเพื่อให้ลดการสร้างเม็ดสีขึ้นโดยอัตโนมัติเป็นต้นนะคะ สิวช่วยได,ด้ดีเดียวค่ะเพราะว่ามันจะมีการอักเสบนั่นคือมีการผิดปกติของเซลล์เกิดขึ้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเซมเซลเซล์เนี่ยก็จะเ,เปลี่ยนแปลงนะช่วยทางด้านการอักเสบได้ด้วยค่ะริ้วรอยยิ่งดีเลยค่ะเพราะว่ามันจะเสริมทางด้านคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินต่างๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดริ้วรอยนั่นคือเซลล์เราเริ่มหย่อนคล้อยเริ่มเ,เข้าสู่ภาวะ ความชราเกิดขึ้นนะคะนี่นี้สเต็มเซลล์เนี่ยก็มองว่าอ๋อเซลล์นี้เริ่มไม่ดีแล้วมันก็จะปรับปรับปรุงนะคะแล้วก็ซ่อมแซมให้มันดีขึ้นนะคะสเต็มเซลล์เนี่ยมันจะเก่งมากมันจะฉลาดนะคะว่าเซลล์ตรงนั้นบกกรองอะไรบ้างนะคะก็จะ,ะช่วยสมานสมานแผลได้ด้วยะคะ่ะสเต็มเซลล์อยู่ใต้ผิวหนังทุกที่อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะซ่อมแซมไม่ว่าจะเป็นสมมตุติแขนเราหย่อนคล้อยนะเราก็ทาตรงแขนได้ก็กล้ามเนื้อจะค่อยๆกระชับขึ้นเรื่อยๆะคะ่ะ ทเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยนะคะมันก็ไม่ไม่ได้มีผลเสียต่อต่อตอ,อวัยวะภายในหรือใดต่างๆเลยนะคะเป็นการที่ช่วยเสริมทําให้เซลเเล์เซมเซลล์ของร่างกายเซมเซลล์ใต้ผิวหนังเนี่ยนะคะมันฟื้นฟูแล้วก็ซ่อมแซมตามศักยภาพของมันจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าบอกแล้วว่ามันไม่ไม่ไม่ไมไมไมสามารถที่ทําให้เซลล์ของผิวหน้ากลายเป็นมะเร็งได้ไม่มีผลอะไรต่างๆ,ๆเลยเพราะมันเป็นแค่วรดกักเตอร์เท่านั้นนะคะเพราะนั้นบอกได้เลยว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีจริงๆนะคะ โปรตีแฟกเตอร์ในนี้เนี่ยมันเป็นโปรตีนตามธรรมชาติแล้วก็สกัดมาจากมันเป็นของมนุษย์จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะแพ้น้อยมากนะคะแต่ถ้าเกิดอาการเกิดอาการข้างเคียงเกิดผื่นอะไรขึ้นมาเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นการปรับตัวเริ่มต้นมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะหยุดใช้ไปช่วงหนึ่งนะชักสองสาวันแล้วก็ลองกลับมาใช้ใหม่นะคะก็ส่วนใหญ่แล้วอาการแพ้เกิดขึ้นน้อยมาก ถ้าเราทาเต็มที่นะคะก็หมายถึงว่าทาทั่วใบหน้านะอย่างเช่นใบหน้าหรือตาไมา้ต่างๆเนี่ยก็ประมาณบางคนเห็นผลภายใน3วันเลยนะคะแต่บางคนอาจจะใช้เวลาประมาณสัก7ถึง14วันแต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นความแตกต่างเป็นระยะระยะเลยแต่ถ้าจะให้คอมพลีทเลยจริงๆในโ r ร c e s เนี่ยก็ประมาณ3เดือนเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ